นั่งอูอัน เดียวพี่น้อง4-5คนป้าสบายดีเด้อ
สบายด
สบายดี
โอี้สบายดีชื่อหยังล่ะเจ้าน่ะ
ชื่อชาวเน็ต
ชื่อน้องนี่ผู้นี้ได้ค่ะ
ชื่อชาวนุช้
โอ อันผู้ใหญ่กับหมู่นี่ชื่อจังไดเจ้าน่ะ
ชื่อชาวตัก
โอ้ผู้น้อยดุดหมู่ได้ค่ะ
ชื่อก้อย
ชาวก้อย
อูบ่ขาดบ่นี่ฮะ คือหลายคนได้นั่งนี่ ผู้น้อยๆนี่กับป้าสบายดีเด้อนี่ กะก่อนอื่นก็กราบสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ หมู่เพื่อน บ้านใกล้ชิดมิตรใกล้เคียงที่เคารพและฮักแพง เบิดทุกคู่ทุกคนเบิดทุกๆภาคส่วนอะไรพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็น ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวคำไพบ่าวลาวคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่าวคำไพก็ได้เดินทางมา ที่เมืองอาจสะพรพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวคำไพก็อยู่ที่บ้านนาน้อยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมาหาน้องรจนาเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาอัปเดตเรื่องราวข่าวๆให้ FC ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาและได้เบิ่งเพิ่มเติมเนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนก็ได้มาถ่ายทำไปแล้วครั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็มีหลายๆ FC เนาะเพิ่นคอมเมนต์มาว่า บ่เชื่อว่าน้องรจนาเพิ่นเป็นคนไทยแท้พี่น้องเอ้ยก็ได้มื้อนี้ก็ได้โอกาสมา สิได้อัปเดตเรื่องราวข่าวๆ ให้ พ่อแม่พี่น้องอะไรให้ FC เฮา ฮู้เรื่องราวเพิ่มเติมอีกพี่น้องเอ้ยเนาะก็ เข้ามาแล้วก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวกับไพ่นำในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะพอให้บ่าวกับไพ่มีกำลังใจตามคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งเฮาชมเนาะถ้าว่าบ่าวคำไพ่เว้าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัย นำพ่อแม่พี่น้องเฮาหลายๆเนาะ ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่อยากเว้าหลายอย่าห่างเนาะก็สิได้ขึ้นไปหาทาง สาวโรจนาเพิ่นสะก่อนพี่น้องเอ้ย
สามเอาอันนางน้องชื่อหยังเนาะ
ชื่อรจนา
โอ
รจ้นา
เออชาชำนาญ
โอ้
โดยก่อนอื่นก็สบายดีเด้อ
แล้วผู้
สบายดี
สบายดีอ่ะอันผัวเจ้าไปทางไหนละ
โดย
นอนแล้วเจ็บหัวไปหาการแมงแคงในน้อยๆทั้งนั้น
เฮ้ยมันเค้กนะโอ้มาสิมาข่อยสิชื่อซะบ่าวกับไฟ
แม่แข้งเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ๋อบ่าวสุก
อันนี้บ่ไปการเมื่อ
ลม
สิชื่อ
คืนนี่ฮะ
แรง
ซอยเพิ่น
โอ
เมื่อคืนนี่
เลยมื้อนี้
้
บ่ห่านขึ้นมันลมมันแรงพุ่น
พี่น้องเอ้ย
ไปหาการแมงแข้งพี่น้องเอ้ย
เจ้าเนาะ บ่ทางบ่สุกสิถามเพิ่นก่อนเด้อหน่อยหนึงเนาะ
โดย
บ่าวกับไฟเอ้ย อันทางน้องนี่ เป็น คนมาแต่ทางใดแล้วมาเป็นไผอยู่นี่นะ
คนมาแต่ไทยพุ่นแหละ
มาแต่ไทย
เออ
แม่นแท้บ่
แม่นเฮาบ่ได้ตัวดอก ใบ อันนั้นก็มี
บ่แม่นว่าเจ้าเป็นคนเขมรบ่
บ่
คนไทยแท้
คนไทยเด้ล่ะ
จังหวัดหยังเกาะ
อยู่จังหวัดชลบุรี
ชลบุรี
อำเภอสัตหีบ
เจ้าอำเภอ หมู่บ้านเลย
หมู่บ้านนะตำบลเขาชีจันทร์
เจ้าโอ
หมู่บ้าน
้
มีอยู่นั่นหมดแหละนี่ใบนี่ก็มี
อันเจ้าก่อนเจ้าได้กับผัว ลาวทำบิดนี่เจ้าไปคบกันจังใดจังได้กัน
เฮ็ดงานชวนนั่นแหละ
งานอยู่สวนชวนหยัง
ชวนทุเรียนนี่แหละมักกันแหละเมื่อ
สวนทุเรียน และทั้งผัวเพิ่นนี่ก็ไปทำงานอยู่สวนบ่
เออ
เลยพ้อๆกัน
พอกันแหละมักเมื่อ
เอากัน
เออ
เอากันแล้วบัดนี้แหละทั้งน้องนี่ได้อยู่นำกันอยู่พุ่นก่อนบ่
ได้อยู่เลยได้อยู่เฮาจึงได้ลูกช่องคนละเฮาเมื่อมานี่
ได้ลูกสองคนน่ะอยู่พุ่นน่ะ
เออเออ
ลูกสองคนอยู่พุ่นเอามาบ่ผู้คนบ่
เอามาเลยเราไปเล่น
เอามา อันทั้งพ่อทั้งแม่น้องได้ซั่น
หูจักอยู่นะเฮามาก็ได้
รู้จักบ่
เออ
โอ
ตอนเฮามานั่นก็พ่อเฮาตายเลย
้ พ่อน่ะเสียแล้ว
เชียเลยเออ
พ่อชื่อหยังเกาะ
นายณรงค์ชัยชาชำนาญ
แม่เด้
นางนำทิพย์พลวงศ์
โอ้
คือว่ามีน้องอีกคนหนึ่งบ่
น้องก็
น้อง
นายชันชัยชาชำนาญ
โอ
โอ้ทั้งน้องนี่มีน้องอยู่คนเดียว
น้อง้ มีผู้เดียวมีน้องชายผู้เดียวแม่มีลูกสองคนเฮาเป็นเอื้อย
เท่านั้นเนาะ
เราเป็นน้อง
พ่อน่ะเสียแล้ว
พ่อเชียเลยพ่อนั่น
แม่เด้
แม่ยังยั่งอยู่แม่นั่น
แต่ว่าแต่ทั้งน้องมาอยู่
แต่ตอนนี้บ่ได้ติดต่อเพิ่นทางเพิ่นได้หรือบ่หรือว่าแนวใด
ติดต่อได้เลยบ่าวเวียงนั่นเขาติดต่อเลย
โอ
ติดต่อ้ได้แล้ว
ได้โอ้ได้ลมได้คุยนำกันแล้ว
ได้ลมได้คุยแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ย
เขาว่าแม่นบ่แม่นน้องเจ้าบ่แม่เจ้าบ่แม่นเฮา เฮายังจื้อเขา
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
พ่อเฮาก็คนพิการพ่อเฮา
โอ
โอ้้
เราตายปะเลย
หากแต่ตอนนี้เราได้เสียชีวิตแต่โดนแล้วบ่หรือว่า
แต่ห้องเลยตอนเฮาได้ลูกกกเฮาพุ่น
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นจังได๋ล่ะครอบครัวอยู่ทางนั้นอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ล่ะบัดนี้
อยู่ดีมีแห้งเลยเราก็ได้
โอ้ทางน้องนี่บ่ได้คิดฮอดว่าอยากเมื่อเยี่ยมยามถามข่าวเพิ่นอยู่บ่
คิดฮอดทะม่วนเฮาก็บ่แม่นว่าบ่คิดฮอด
อยากเมื่ออยู่
แม่นไผแม่นไผบ่อยากปะดอกแม่น้อง อยากเมื่อเป็น
เป็นจังไดล่ะบัดนี้
ลูกหลายคนเงินคำบ่มี
เงินบ่มี
บัตรช่างก็บ่มี
โอ
เจ้าอ๋อ
้ มีแต่บัตรของทางเจ้าเนาะมีแต่บัตรของเจ้านี่เพิ่นอยากเมื่อบัตรอยากเอาลูกเมื่อนำบ่
อยากเอาลูกเอาผัวเมื่อนำแล้วเฮาอยากไปตั้งหลัก
อยากเอาลูกเอาผัวเมื่อนำ
เบิ่งทางบ่สุขขออนุญาตเบิ่งบัตรก่อนเด้อ
ฐานอยู่พุ่น
พี่น้องเอ้ย
อยากไปตั้งฐานเฮ็ดหลักเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่พุ่นแหละพอได้เงิน้
บัตรเพิ่น โอ บัตรเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
พอได้เฮือนได้ชาน
เป็นคนไทยอย่างดีพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็ชาวมโนครัวนี่
เจ้า
โอ้อันนี้คือบัตรของ เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาอยู่พี่จักปีแล้ว
นี่พี่น้อง
ไปรวมน้ำพัวโอ้หลายปีเลยเฮาได้พัวก็ได้จักเท่าใดอยู่นั่นหมดล่ะพชช่อง5ชาม19เฮาเกิด
โอ้เกิดวันที่15ธันวาคม 2539
เออ
เกิดวันที่เท่าไหร่ล่ะบ่าวคำไผ
เกิดวันที่15ธันวาคม
เดือนธันวาคม
2539อยู่ที่ 19/19 หมู่ที่ 7 ตำบลนาจอมเทียน
อ้าว
อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี
กินน้ำก่อน
วันที่ออกบัตร
ไปเอาน้ำนี่กินนะ
22 มีนาคม 2555
บัตรนี่บัตรแท้แล้วบ่แม่นบัตรปลอมเนาะ
บัตรแท้พี่น้องเอ้ยนี่
โอเค
น้องเอ้ยบัตรแท้
พี่น้องเอ้ย
นี่คือเรื่องจริงเพิ่นบ่ได้ตัวมีฮอดอันสัมมโน พี่น้องเอ้ยนี่ใบสัมมโน
ข้างใน
สัมมโนมาจาก
มาจากประเทศไทยพี่น้องเอ้ย
เจ้าเนาะ
แม่น โหบาชุกเบิ่งแน่ มีฮอดอัน ตา โอ้ มีหลายอย่างนี่
เนาะ
ชื่ออันเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ บัดนี้ติดต่อกับทางร้านแม่ทางน้องได้แล้วนี่ เฮ็ดจังไดบัดนี้ อยากกลับอยู่บ่
อยากกลับแล้วเฮาก็
โอ้คันว่ากลับแต่ทางเจ้านี่ แบบเมื่อเยี่ยมเมื่อยามก่อนบ่ได้บ่เมื่ออยู่พุ่นก่อน
ได้ล่ะ
หาเงิน โอ้
เมื่อ
หาเงินหาค้ำได้ซะก่อนจึงมาเอาลูกเอาผัวเฮ็ดบัตรไปอยู่ตามหลังจังซี่
จักคนเลยลูกนี่
ชี้คนทั้งหมด
สี่คน
นั่งอยู่นะลูก บีบแม่
ผู้นี้ได้จักเดือนแล้วนี่
หากระพึ่งได้ได้นี่นะ
โอ้
หากระพึ่งได้เนาะตอนนั้นทางอ้ายมาเมื่อนั้นยังบ่ได้มีเนาะ
ยัง
ยังบ่ได้ออกครับ
ได้5-6 วันนี่แหละ
แต่ละปีก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บัดนี้
เฮ็ดบกคุมกินนี่แหละ
ได้จักสอบ
ได้5-6ก็ชอบ
ห้าหกสอบ นาน่ะกว้างอยู่บ่
บ่ได้กวงแล้วก็ปอกกระเป็กชำเฮือนนี่แหละแม่ย่าปันให้นั่น
โอ้ ย่านว่านากว้างแล้วบ่ได้อยากเฮ็ดอะนะ มันนาบ่กว้างเนาะ
บ่มีดินนาเฮือนป่าเฮาก็ กินนำแม่ย่านั่นแหละแม่ย่าปันให้
บัตรเฮ็ดหน้านี่เอายังเฮ็ดนี่รถไถบ่
รถไถห้างนั่นบางเทื่อก็มั้นพังแล้วก็เอา
โอ รถไถเฮือน
จกขุดเอา
โอ้
ตอนมาแต่ไทยตะกี้อะเฮ็ดจังได๋มานี่นะ
เฮามาบ่
เจ้า
ข้ามมานี่แหละมานำรถเมานั่นแหละ
ข้ามมา รถเมา
เออ
โอ้จักพันน่ะจ้างเหมามา
โอ้หลายเติบเลย เงินหมื่นปลายพุ่นหมดเฮาก็ได้ฮะ
ได้ หมด
เงินหมื่นปลายจนเบิด
จ้ากลับมาแล้วมันบ่พออยู่พอกินคือบ่พากันไปหาเงินอยู่พุ่นอีก
บ่มีบัตรบ่มีหยังนี่แหละ ทางเฒ่าแก่ก็เขาว่าให้เฮ็ดบัตรก่อนนะเฮาแล้วบ่อยากเฮามีบัตรมี
บัตรไทยพี่น้องเลย
อยากพัวเฮานั่นแหละบ่มีบัตร
มีบัตร
คืออันทางผัวของน้องรจนานี่คือว่าอยากให้เจ้าไปอยู่จ้ะ
อยากให้ไปอยู่เฮาปะลูกปะผัวบ่ได้เฮาคันอยากปะเลยเลี้ยงลูกนะได้
โอ้
คันไปอยู่น้ำน้องน้ำแม่ก็ย่านน้องแม่เว้า
โอ
นั่งกินน้อนกิน
สาเหตุที่ว่าบ่อยากไปจากลูกจากผัวนี่ ที่ว่าคันว่าไปนั้นได้อยู่หากแต่ว่าย่านน้องย่านแม่ว่า เอาภาระไปให้เพิ่นบ่
แบบนั้นแหละลูกเฮาไปเฮงหลายคนเฮงกินขนม
ครอบครัวของทางน้องนี่อยู่พุ่นก็ พออยู่พอกินอยู่บ่ช่วงนี้โทรหากันนะ
เขาว่ามีรถใหญ่แหละเขาว่า
มีรถใหญ่แล้ว
รถกระบะนั่นแหละ
น้องของน้องรจนานี่
อันทั้งล้มกันแล้วนี่ทั้งเพิ่นก็บ่ได้ฝากเงินฝากคำมาให้บ่ซั่น
บ่เฮาข้อกับเขาให้ทึกกระถือด่าพร้อม
เอ้า
โอ
เอ้า
้อันว่าที่โทรหากันนั่นได
ให้เฮาใต้พร้อม
อันครอบครัวของ
บ่เชื่อไปถามเบิ่งร้านเฮารถนั่นน่ะเล่นเพจเล่นไลน์
อันโทร อันโทรหากันเมื่อนั้นน่ะได้ แล้วเพิ่นทั้งโทรด่าเจ้าอีก
โทรเฮาว่าขอเงินเฮ็ดบัตรแน่เอาเฮ็ดหยังวะเอาขอเงินเฮ็ดบัตรนี่แหละเฮาว่ามีเงินมีคำเฮาจึงใช้เฮาว่าน้องเอ้ยเฮา
โอ้
โอ้อยาก
บัดนี้แล้วก็อยู่ใต้น้ำพัวอยู่นั่นแหละ
อันเพิ่นว่ามาหันได
บ่มาละย่า เฮาก็อยากให้ทั้งมวลเลยเฮาว่าเว้าดีๆบ่เป็นเฮาว่า
โอ้เนาะ
ยอมเฮาว่ายอมแล้วเฮา
เจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะครอบครัวเพิ่นก็ได้สื่อสารหากันแล้วก็บัดนี้ถูกโต้
แม่น ถูกโต้ตอบแบบ
คือ
บ่อยากพอใจบ่อยากกัน
บ่อยากช่วยเหลือบ่อยากช่วยละย่าเฮาว่าเฮาก็บ่แม่นว่าบ่
ช่วยเหลือ เอื้อย
เอื้อยตัวเองแท้ๆเนาะ
ใช้เฮาเอาเงิน
แม่นเอื้อยแท้ๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยเอื้อยแท้ๆตัดสายแห่ปานกันเนาะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เจ้า
ทางน้องเพิ่น ได้โทรหาติดต่อไปทางครอบครัวเพิ่นแล้วแต่ครอบครัวเพิ่นบัดยังมาเว้ามาว่า ด่าให้ซ้ำเพิ่นว่า
เขาว่าอยากอายว่าอาย
เนาะ ปฏิเสธเลยบาดนี้
คนไทยเขาด่าเฮานี่ว่าด่าเฮานี่ว่าทางเพจทางไลน์
แม่น
โอ
ด่าเฮา
้
แต่ว่าเพิ่นก็
อยากอาย
ยอมรับว่า เป็นเอื้อยอยู่บ่อันน้องชายเจ้าน่ะ
เขาว่าตัดพี่ตัดน้องตัดแล้วแหละเฮาก็บ่ได้เฮ็ดผิดอีหยังเฮาก็อยู่ดีมีแฮงอยู่เฮาอะ อยากให้เมื่อไวๆอยากให้ได้ลูกนี่เมื่ออยู่พุ่นว่าเฮาบ่เมื่อบ่ได้เฮา
โอ
อยากให้ปะผัวเฮานี่นะเราเว้านั่นน่ะ
้
โอ้
เราว่า
โอ้
คือทางอัน
บักวังนั่นน่ะบ่แม่นญาติพี่น้องเฮาอะ ชอมันเฮ็ดหยังวะเราเว้านั่น เฮาเป็น เพลงลูกเพลงผัวเฮาเอาแล้วก็เฮาบ่อยากทิ่ม คือ
อืม
เนาะ
แต่เจ้านั่นน่ะเฮาอะคันได้ลูกได้เมียก็บ่ผิดบ่เลียวกันเจ้าทิ่มบ่เฮาอะ
เนาะ
เฮาก็บอกเลยเฮาทิ่มบ่ได้เฮา คันอยากช่วยเหลือเลยช่วยเหลือไปหมดหมู่เฮาอะใครแน่เฮาบ่ได้เฮ็ดงานผัวเฮาเฮ็ดงานหาให้กินอยู่
โอ้
ลูกก็แฮ่งหลายคน
คืออันทางน้องรจนานี่ตั้งแต่เอากับผัวมานี่บ่ได้เคยฮ้ายบ่ได้เคยผิดบ่ได้เคยเถียงกันจักเทื่อบ่
บ่แม่นดอกว่าบ่เคยให้เคยให้ทั้งมวลก็เราบ่รุนแรงเราก็ได้
โอ
โอ
เราก็รู้จักอยู่
้
้
มักเพลงกันอยู่ เฮาก็คันเรายังให้แล้วเฮาอย่างนี้
เนาะ
โอ
คล้ายๆแบบว่าก็มีดีมีชั่วนะบ่าวคำไผเนาะก็แต่ว่า
้ แม่นบาดเวลาคนอยากฮ้ายเนาะ
เราก็
แม่น
บ่มีไผดอกแม่นไผบ่ยังให้ลูกเมียนะ
อืม
แม่นเนาะ
แต่ว่าย้อนว่าความฮักความผูกพันอยู่นำกันมาหลายปีก็บ่
เฮาก็
เจ้า
อยากทิ้งผัวบ่อยากทิ้งลูกไปนำเนาะคันไปก็อยากได้ลูกได้ผัวไปนำเพราะว่าตอนนี้ทางน้องรจนาเพิ่นก็เกิดลูกอีกมีภาระเพิ่มอีกคันว่าไปก็เอาลูกไปนำบัดบ่มีผู้เฮ็ดงานบ่มีผู้หาเงินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเว้าแล้วก็
โดย คือเก่าเนาะ
แฮ่งสิยากอยู่เนาะอันนี้อย่างน้อยก็
แฮ่งยาก ใครได้มีผัว อยู่ใครแน่
พอมีผัวหา ได้ก็หน่อยก็กินชมหน่อยเนาะไปพุ่นบัดบ่มีผัวหาแห่งขี้ยากได้บัดผัวบ่ได้ไป
เขาไปเฮงเว้าพร้อมทางแม่ทางน้องก็ได้
และบัดนี้คือทางแม่ทางน้องโทรมานี่เว้าแบบนี้แหละเจ้าคิดจังไดบัดนี้
คิดนะได้เฮาคันเราบ่ช่วยเหลือแล้วก็ย่าเฮาอ่ะ
เพิ่นก็มี
บ่ได้คิดจะให้เพิ่นบ่ได้คิดเครียดบ่ได้คิดจะให้เพิ่นบ่เพิ่นว่าเลยนะ
อยากให้ บ่ อยู่ซื่อๆนี่แหละเฮาก็บาปเวรเฮาเฮาอะเฮาบอกเลย
เนาะ
ปะบ่ได้แล้วว่าให้ปะนี่ลูกผัวนี่ปะเฮาปะบ่ได้
ให้ป้าฮอดลูกให้ป้าฮอดผัว
เออเราอะ
อ้าวเนาะ
ให้ไปชามคนชื่อมีบัตรชื่อชามคนพวกนี้ละปะ ปะบ่ได้เฮาเฮายอมตายดีกว่าเฮา
ป้าลูกสองคน ป้าอีกสองคนกับผัวและเอาไปอีกสองคนแหละกับเจ้า โอ้ผู้ที่อันมีใบยั่งยืนแจ้งเกิดอยู่พุ่นนั่น
อืม
เอาไปนำแหละผู้ที่บ่ได้เกิดอยู่พุ่นนั่นป้าไว้กับผัวทางอันเพิ่นโทรมาบอกแม่นบ่
เออ
แต่ทางน้องนี่
เฮาก็ปะบ่ได้เฮา
ป้าบ่ได้ใจบ่ดำปานนั้นเนาะ
เออ
เฮ็ดจังได ความมักความฮักพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็
ลูกเฮาแท้ๆก็เฮาบ่ปะ
คือว่าในความฮักความมัก ทุกข์ยากอะ อยู่นำกันพี่น้องเอ้ยฮัก
มี
ก็
แพงแบ่งปัน
เกลือกินเกลือเฮาก็เว้าอยู่เว้านำผัว
โอ้
มีเกลือกินเกลือทางน้องก็เคยพา กันพาขอข้าวกินอยู่บ่ล่ะ
เออแม่นล่ะ
อืม
นี่ก็เข้า อ้ายเอามาชงให้มันนั่นก็ ทอกชะนีกิน
อืม ไอ้ตุนเพิ่นเนาะว่ากันไป
แม่น
อ้ายน้องเพิ่นก็ถิ่มเนาะ
แม่นอ้ายน้องก็ตัดฮอดสายสัมพันธ์ตัดพี่ตัดน้องแม่บ่ได้ตัดลูกตัดเต้าติ
แม่เฮาบ่ได้คุยเลยแม่นั่นเราบ่ให้คุย
แต่คุยแต่นำน้องชาย
มีแต่โทรมาด่าโป้เฮายอมเฮาเขียนเฮาเว้ายังบ่ทันเก่งแล้วเฮา บ่ได้ เว้าช้ำเฮาเขียน เอาชื่อ
โอ้
ใส่พันเนาะ ว่ากันไป
เขาว่าอยู่ใต้น้ำพุนั่นแหละตามมึงว่ะเราเอา
อื
ตัดพี่ตัดน้องบ่เคยมีพี่ชาวเราเอา
ม อันน้องเจ้าหันใด
เออ ถามเบิ่งรถลานเฮาเล่นเพจเล่นไลน์เขาจะ
คันว่า
บอกใช่หมดเลย
คันว่าคือถ้าน้องรจนาไปนี่ก็ สิไปอยู่ไสสมมุติว่าไปนี่
บ่มีบ่อนที่พึ่งบ่มี
เนาะ
ในเมื่อที่น้องก็ตัดพี่ตัดน้องแหละ
บ่อนที่อาศัย
สมมุติว่าคำผัวถิ่มผัวหยังนะเนาะ
แม่น คิด
อันนั้นแหละเฮามาย้อนคำพ่อเฮาบอก ลูกเคยเราเนี่ยมาว่าคันพ่อตายแล้วมาเด้อพากันมาอยู่นี่ว่าค่าดองบ่ได้ตามันว่าพ่อเฮาเว้านั่นนะ
อื
ตอนเรายังบ่ทันตายดอกเราเว้าเราบอกนี่
ม
มาเฮาก็ได้ บ่แม่นว่าเฮาบ่บอก บอกอยู่
ก่อนสิมาก็ได้บอกเบิดทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งน้องบอกก่อนสิมานะ
บอกป้าเฮาอะเฮา
บอกป้า โอ้
เฮาว่าพากบอกเราเด้อเฮาเป็นอยากขึ้นรถเลยรถเมามารับเลยเฮาอะ
หรือว่าเพิ่นอยากให้ตัวที่ว่าไปบ่ได้บอกเพิ่นนี่บ่เนาะ
จักเฮาบ่ฮู้
ขามาบัดบ่ได้ติดต่อกันหากันติดต่อกันบ่ได้บัดนี้นะ
จ้า
ย้านเพิ่นจะให้ ว่า อย่างอีกอย่างหนึ่งก็
บ่เขาว่าให้ก็ ให้ยาซะบอกกับไผเอ้ยมันก็ผ่านไปแล้วเราต้องเอาแบบไปข้างหน้านะซะค่อยนะต้องแบบว่ามันเป็นน่ะเด้
บางที่ก็ความอยากให้แบบว่าเว้าออกมาก่อนอันที่ความคิดมาตามหลังนี่มันก็สิผิดนะบ่สุกว่าง่ายๆก็ต้องก่อนที่เว้าก็ต้องคิดไตร่ตรองก่อนเนาะความสายสัมพันธ์สายเลือดเนี่ยพี่น้อง
อ๋อ เนาะถึงสิหายกันส่ำใด3มื้อก็เป็นพี่น้องคือเก่าได้
แม่น
พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ต้องให้คิด
10 สิให้ 20สิให้ก็ต้องคิดเห็น
อ้าวลูก
ความดีตั้งแต่อยู่นำกันพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังใด
เจ้า เนาะ
ยามตกทุกข์ได้ยากเนาะก็บ่ควรสิว่าปฏิเสธแบบ
มันก็ตก
ตัดพี่ตัดน้องแบบนี้ก็ถือว่า
หนักห่วง
บ่จักความสิเว้าพี่น้องเอ้ย
เจ้าเพราะว่า
คันว่าบ่ถือกับไผบ่ฮู้พี่น้องเนาะตัวนี้เนาะ
แม่น
มาเห็นแล้วก็พ่อแม่น้องติดต่อได้บัดเพิ่นยังมาเว้ามาเว้าง่ายๆก็เว้าอันซ้ำแบบเสียดสีหรือว่าดูถูกก็แม่นได้นี่เนาะว่าแบบนี้เนาะเห็นเฮาทุกข์เฮายากบัดแฮงบ่มีแบบบาสิคิดดูโตนสงสารหรือว่าอยากช่วยเหลือบ่มีเลยเฮ็ดจังไดบัดนี้เจ้ากับชีวิตต่อไปสิอยู่ไปแบบนี้บ่หรือว่าใดๆบัดนี้
บ่ได้อยู่แบบนี้แล้วเฮาว่าหาเงินหาคำหมดแล้วเฮาว่าพอให้ผัวมีบัตรแล้วก็ลงไปเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่พุ่น
พอได้เงินได้คำเนาะ
พอได้เงินเฮ็ดเฮือนนี่แหละทางนี้ก็เฮาบ่ปะได้เฮา
เจ้า
ก็คิดฮอดแม่ย่าอยู่ทางนี้นี่เฮาก็ได้บ่แม่นเราไปปะเราโอ้คิดฮอดแล้วเฮาอะ
ลูกเต้าเด้ฉะได้เอาไปเบิดได้นี่เนาะ
ได้เอาไปหมดแหละ
คันว่าเจ้าก็ไปผัวก็ไปต้องได้เอาไปเบิดนี่หั่น
อันนั้นล่ะเฮาว่าเฮาจึงขอร้องให้เขาช่วยเหลือบัตรผัวนี่เฮาอะขอนำเขาเฮาอะบ่าวบอยนั่นเขาว่าบ่ได้ยากดอกแต่เจ้าห้าคนนี่ไปหมดแล้วอะยากนำผัวเจ้าผู้เดียวอะเฮาแบบบ่มีเงินเฮาอะเฮาแล้วพอบ่อยากปะผัวเฮาอยากไปหมดเฮาอะ
โอ้ คันได้ไปอยากเอาไปเบิดทั้งลูกทั้งผัวย้อนว่าความมักความฮัก
บ่มีไผเลี้ยงเบิ่งนี่แหละ
สายสัมพันธ์นี่นะพี่น้องเอ้ย
คุมื้อก็เล่านี่แหละไปหาการเขียดการแมงเคงเลี้ยง
โอ
พอได้ชื่อเพชร้แป้งนัวขนมเด็กน้อย
แล้วขายไปได้แล้วมันแข่งกะ
จักแหละ
อืม
ถูทง
ไปคู่มือบ่เราไปคู่มือบ่
คุมื้อติ
คู่มื้อนั่นแหละคันบ่ได้ไป้เลยจักเอายังกิน
โอ
เนาะ
เฮาก็เป็นยากลูกน้อยบ่ได้ออกไปใช้คือเดี๋ยวนี้แหละ
เจ้า
บัดนี้แฮงเกิดลูกอันน้อยแฮงน้อยซ้ำบัดนี้บ่ทันพอฮอด10มื้อซ้ำเกิดวางวันคานน่ะเนาะ
มีแต่ลาวนี่แหละไปหาการเขียดการเพียงบ่ติเฮาก็ผัวก็ได้
มาเห็นแล้วก็บ่ให้ก็พอน้ำตาออกบัดนี้
เจ้า
ติดต่อทางพ่อทางแม่ได้ก็ทางน้องได้ก็
เขาแฮงเว้าใช่พร้อมเฮาแฮงอุกเฮา
พุ่น อุกอังคิด
คิดยังบ่ออกเฮาก็
เงินคำกีบหนึ่งก็บ่ให้เนาะ
แม่นเงินคำกีบหนึ่งก็บ่ได้ให้แถมมาว่าอีก
อันนั้นละเฮาว่าคันคิดฮอดนั่นอยากให้เมื่อไวๆเมื่อด่วนๆเฮาว่า
เจ้า มีแต่บ่าวชุกแล้วจะเอาให้คำเพิ่นบ่ให้ก็
โอ้
เนาะ
พอได้ซื้อขนมให้อันนั้นบ่
บ่าวกะไพ พอได้ชื่อกระต้มขนม มาบ่าวกะไพ มาให้เพิ่นแน่เพราะว่า เห็นได้พี่น้องเพิ่นก็บ่
แม่น พอได้ให้ลูกเพิ่นซื้อขนมกินพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้ เจ้า
ผู้ละเล็กผู้ละน้อยช่วยเหลือกันไปยามทุกข์ยามจนพี่น้องเฮ็ดจังใด
ทางเฮาก็บ่าวกำไพก็จะเอาเงินให้เพิ่นเนาะ
โดย
บ่ได้ซื้อกระต้มขนมว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ยคือดูตนสงสารเพิ่น
แม่น
พี่น้อง
พอได้ซื้อพริกเกลือแป้งนัวพอประทังชีวิตไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดจังใดเพื่อนมนุษย์ เกิดมาร่วมโลกกันเนาะบาวสุกมีหยังกันนักเบาแบ่งกัน
เจ้า ให้น้อยใครกลัวบ่ให้เนาะ
แม่น แม่น ถือว่าเพิ่นนี่เป็นคนไทยแท้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ตัว
บ่ได้ตั๋วบ่ได้อำดอก
บ่ได้อำเนาะ มีบัตร มีที่อยู่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แถมยังว่าได้ โอ้ได้ลมได้คุยติดต่อกับทางแม่แล้วก็ทางน้องชาย ได้แล้ว หากแต่ว่าเพิ่น
ใช่แต่อารมณ์เฮายอมเฮา
ใส่โอ้
เว้าบ่แพ้เราโอ้ยอมเฮา บ่ได้เครียดบ่ได้เคืองบ่ได้เกลียดเขาดอก
โอ
ตามเขาเว้าเขายังบ่ฮู้จักชัง
้
ลูกเมียเรายังบ่มี พุ่นแหละเฮาให้เราได้ลูกได้เมียเราสิฮู้จักเองดอก
น้องเจ้าอันใด
ยังบ่ได้เมีย
ยังอันนั้นล่ะเขาว่าเจ้าได้ลูกได้เมียเจ้าบ่เลี้ยวบ่ผิดเด้ เจ้ากล้าบ่ปะบ่เฮาว่าเฮาบ่ฮ้านเด้เฮาว่า บ่ฮ้านแล้วปะลูกปะผัวบ่ได้ผิดบ่ได้เลี้ยวกัน
เนาะ ลูกเต้าพี่น้องเอ้ยคันว่าสิป้าลูกป้าเต้านี่ก็ห่วย มันปะบ่ได้เลยเนาะ
เออ
ว่า ลูกไผ่ไผ่กระแพงพี่น้องเอ้ยคันในท้องก็ตั้ง8-9 เดือนเนาะมาสิให้ที่ไปโอ้สงสารสิบาปทั้งน้องเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย
เจ้า
เฮ็ดจังใดมีแต่สู้ๆเด้อทางเฮาก็สิเป็นกำลังใจให้พี่น้องเอ้ย
เป็นกำลังใจให้เนาะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น
บ่าวกำไพสำหรับคลิปนี้ทางเฮาก็ขอขอบคุณขอบใจ
ทางน้องรจนาเพิ่นเนาะที่เสียสละเวลาให้เฮา
โดย
ได้ถ่ายทำคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พอประมาณนี้เนาะบ่าวสุกทางเฮาก็สิได้ขอตัว
เจ้า
อำลากลับเมื่อเฮือนเมื่อซานซะก่อนพี่น้องเอ้ย
ทางก็ไกลพอสมควรเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวเอาคำว่าสบายด
โดยสำหรับ กายสบายดีเด้
ี
อ